จ้า แสดงว่านั่งขึ้นนอนมุ้ยพะลุเลยตัวนั้น
บอกเอาไว้ให้แล้วก็ว่าเปิดแม่ซองสองมันเดียว
อืม เราก็นั่งเก็บๆก็ได้เด้อต้องนั่งโต๊ะ
คือเก่าใจห้อนมันก็เบิ่งเบิ่งไปก็เป็นคือเก่า
ได้คือเก่า อยู่คนเดียวมันก็เฮ็ดใจเย็นไปก็ได้คือเก่าล่ะ
จับมือสอนแม่น่ะ เนี่ยพาเพิ่นพวกพัฒนาการมาเพิ่นพาคนมาฝึกงานกับ
เกษตรเกษตรคันเพิ่นมาเห็นเพิ่นก็มาถ่ายรูปเอาอยู่นี่ล่ะ
เกษตรก็มา แอมมี่นี่มาเรื่อยล่ะเกษตรอำเภอนี่
เกษตรอำเภอ
เออพอๆกัน อืม
ว่าพออยู่ได้ว่าไป
กินตลอดปีแม่ลูก
พออยู่ได้
กินตลอดปี
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่แม่
ตั้งแต่ เอาเอาเอาสิบห้าสิบหกเนาะ
อืม
เพราะว่า
สมัย ทีนี้อย่างดอกไม้กวาดเนี่ยเราเอามาจากไหนนะคะแม่
เอามาจาก เอามาจากเมืองเลยค่ะ
อ๋อ
ก็มี
ยังไง คือยังไงคะมันจะมีตัวแทนนำส่งให้เรา
ค่ะมีมีมีตัวแทนนำมาส่งให้ให้เท่าทีนึงเราก็ไปซื้อจากเถ้าแก่เขานั่นแหละ
ค่ะ
ค่ะต่อมือเขาเป็นมือที่สามเนาะ
อืม สามสิบถึงสามสิบห้าบาท
จ้ะ
ทีนี้วันหนึ่งแม่ทำได้กี่ด้ามอะคะ
เอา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 ขั้นต่ำไว้เนาะเผื่อวันที่เราไม่ได้ทำได้วันละสามสิบ
ค่ะ
เก้าร้อยด้าม
เก้าร้อยด้าม
เก้าร้อยด้ามคูณยี่สิบ
ค่ะ ต้นทุน
อันนี้คือทุนใช่ไหมแม่
ต้นทุนประมาณ
หกสิบบาท
ค่ะ
หนึ่งกกได้สี่ด้าม
ค่ะ
อืม ทำแบบ
จากทำไร่ทำนาเรา
ทำไร่ทำนา
เวลามีเขามาเร่งงานเอาเราก็ทำให้เขามีจะมี
อืมต่างๆที่เขามีเอ่อ ไม้กวาดพลาสติกออกมานะคะแม่ในหลายรูปแบบทั้งสั้นทั้งยาว
ค่ะ ค่ะ
เออสินค้าตัวนี้มันจะมาตีตลาดกับไม้กวาดดอกหญ้าของเราไหมคะ
ไม่ค่ะ ทำ
ถ้าเฉลี่ยจาก การที่เราอยู่บ้านแล้วทำอันเนี้ย ถ้าเปรียบเทียบกับคนที่เขาออกไปรับจ้างวันละสาม
วันละสามร้อยกับที่เราทำงานถ้าวันละสามร้อยถ้ามีคนจ้างอยู่ตลอดมันก็ดี
อืม
แต่อันนี้คือเราเสริมเป็นอาชีพเสริม
อืม ค่ะ
ถ้าเขาจ้างคนแก่เนาะ
ค่ะ
บ้านเราไม่มีใครจ้างกันหรอก
อืม
เราก็ทำอาชีพเสริมของเราเราก็พออยู่ได้
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเฉลี่ยจากต้นทุนของเรานี่แหละ
อืม แล้วในครอบครัวแม่มีใครทำเป็นบ้างอะคะ
ก็มีแต่พ่อกับแม่ล่ะค่ะ
ตู้เย็น
ลูกเขาก็ไม่ทำ
ในตู้เย็นมีบักกอกหอมบ่ลูก ลำพังถ้าแม่คนเดียววันหนึ่งเฉลี่ยกี่ด้ามนะสามสิบด้าม
มี สามสิบด้ามค่ะได้
ถ้า
พี่ถ้ากินข้าวนะพี่จะป้าไปเด้อ
จ้า
ทำนี้อันนี้ทำขั้นต้นทำยังไง เริ่มแรกเราทำเราไม่จ้างเราแล้วเนาะแก่แล้ว
แล้วหนูหนูเห็นบางคนเขาขาย
แยกออกเป็น เหมือนคาราบาวอ่ะ คาราบาว แต่พวกแม่ไม่ทำอันนี้คือดั้งเดิมเลย
อืม เพราะว่าในรถเข็นบางคันเขาขายสามอันร้อยก็มีอะค่ะ
ค่ะ แถวบ้านเขาก็สามอัน
ฟังฟัง
ได้บอกย่านี้ก่อนตรงนี้
อืม
แจกมันเลย
กิโลกรัมละหกสิบบาท
ค่ะ มีราคาดีกว่าแต่ก่อนด้ามละเจ็ดบาทเดี๋ยวนี้ด้ามละสามสิบบาทค่ะ
อื
ทุกวันนี้เศรษฐกิจมันก็แพงเนาะ
ม ค่ะ
ค่าครองชีพเราก็สูง
ค่ะ นี่ทอดใช่ไหมคะ
ค่ะไม่สิแม่ไม่คิดค่าสอน
ว่างก็พ่ออายุเท่าไหร่แล้วคะ
หกสิบ สี่ ห้าเนี่ย
สิบห้าแล้วพ่อเนาะ
โอเคครับผม
แปดสี่
เจ็ดสองแปดจ้ะ
เจ็ดสองแปด
สี่ แปด
บ่มีการเฮ็ดเลย
น้องดิมเบอร์โทรแม่ตรงอย่างน้องดิม
น้องถามลูกลูกที่จัดเลย
หกสี่สามเจ็ดจ้ะ
หกสี่สามเจ็ดเนาะ
จ้าจ้า
แม่สด
จ้าแม่สู
ศูนย์แปดสี่เจ็ดสองแปดหก
ยาง
อืมทั้งที่ครอบด้วยนะคะ
ทั้งจ้างเขาเย็บเขายังอีก
เออ จ้างเขาเย็บอีก
ในลงทุนหลายค่าใช้จ่ายสูง
ลงทุนหลายครับ
ได้นั่งทำในร่ม
ดีกว่าเขาไปเกี่ยวเขาอยู่มันไม่ได้ตากแดด
ไม่ได้ตากแดดอยู่
แมนอยู่ค่ะ
เฮ็ดอยู่กับบ้านว่างๆเขาก็จังเฮ็ด
โฮม
ว่าง
แม่อยากต้องครอบฝาเขียวๆนี่ไหมคะ
อันนี้อันนี้ของของตะแกเขาเนี่ย
อ๋อ
ของอัน
นี่คนคนละตะแกขาย
ห้าเจ็ดสิบบาท ไหมคะ
ทุกวันนี้ทุกวันนี้มีราคาดีกว่าแต่ก่อนด้ามละเจ็ดบาทเดี๋ยวนี้ด้ามละสามสิบบาทค่ะ
อื
ทุกวันนี้เศรษฐกิจมันก็แพงเนาะ
ม ค่ะ
ค่าครองชีพเราก็สูง
ค่ะ
ของที่เราซื้อมาวัตถุดิบมันก็แพงเราก็ต้องขายแพงขึ้นแต่ถามว่ามันอยู่ตัวไหมมันก็อยู่ตัว
ค่ะ
ก็ดีดีแต่ก่อนแต่ก่อนมันมันด้ามละเจ็ดบาทจริง
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่มันไม่ค่อยมี ตลาดลงให้เรา
อืม
อันนี้เราไม่ต้องไปขายคือมีพ่อค้าคนกลางเขามาซื้อให้เรา
ค่ะ
มันก็เลยง่ายขึ้น
ค่ะ
มันก็คงตัวเรามันก็อยู่ตัวเรา
ค่ะ
แต่ก่อนนั้นลำบาก
ค่ะ
ขายเอง
ค่ะ
ไม่เลยค่ะคือเราก็ทำทำไปด้วยกันเลยขายไปเหมือนกันเลย ของเขามาของเราก็ตีไปคือเราทำมาก่อนเขา
อืม ค่ะ
แล้วคนใช้คนใช้เขาก็รู้ว่าแบบไหนดีแบบไหนไม่ดี
ค่ะ
คือมันจะใช้นานกว่ากันทนกว่ากันค่ะ
ค่ะ
อันนี้เราก็ต้องตีตะปูแล้วเราก็ต้องทำอย่างนี้แล้วเราก็ต้องไปทาสีอีกทีนึง
อืม
คือทาตรงเนี้ย
ค่ะ
ให้มันอยู่
ค่ะ
มันก็แน่นแน่นกว่าของเขา
ค่ะ
ของเขามันไม่แน่น ถ้าเราถ้าถ้าเป็นดอกหญ้าเราจะมีพ่อค้าคนกลางเขาเอามาให้
อืม
มาให้กับเถ้าแก่ที่อยู่บ้านเราก็ไปรับซื้อจากเขามาอีกทีนึง
อืม
ก็คือราคามันก็เพิ่มขึ้น แต่ถ้าเราเอาจากพ่อค้าต้นมันก็ไม่มันก็ไม่แพง แต่ถ้าเรามาเอากลับบ้านเรามันก็แพง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะโลนึงก็ห้าสิบหกสิบ
ค่ะ
ค่ะอย่างไม้ไม้เราสั่งให้เขาเอามาให้ เขาจะโทรเขาก็เอาทิ้งเบอร์โทรให้เราเราก็เอามากับเขา
อืม ค่ะ
ไม้ด้ามหนึ่งมันก็ตกไปบาทบาทสามสิบบาทสี่สิบนี่นะจ๊ะเราขายส่งมัดหนึ่งมันมีสิบด้าม เราขายมัดละสองร้อย
อืม
ตกไปด้ามละยี่สิบบาทจ้ะ
ค่ะ
ค่ะ เรื่อยๆค่ะ
อืม
สองวันสามวันมาเอาทีคือเขาโทรมาก่อน
ค่ะ
โทรมาก่อนก่อนที่เราจะจะจะส่งให้เขา
อืม
คือเขาต้องได้ของเวลาเรามา เขาเข้ามาเราเราต้องทำของให้เขาพร้อมแล้วที่ว่าจะเอาออกขาย
อืม
ถ้าไม่โทรมาเราก็ไม่ไม่ทำให้เขาไม่รู้ว่าใครจะเอาไม่เอา
ค่ะ
แต่พ่อค้าคนไหนเขาจะเอาเขาก็เอาเบอร์โทรจากแม่ไปเขาก็โทรมาสั่ง
อืม
สองวันสามวันมาเอาที
ค่ะ
ทีละสองร้อยสามร้อยแล้วแต่เราทำได้
ค่ะ
ถ้าเราทำได้น้อยเราก็บอกเขาว่าทำได้น้อย
ค่ะแล้วอย่างคุณแม่กับคนในครอบครัวเนี่ยเฉลี่ยวันหนึ่งได้วันละกี่ด้ามคะแม่
วันละ วันละห้าสิบปะตีขั้นต่ำไว้ห้าสิบ
อืมค่ะ
กับพ่อ
ค่ะ
งั้นเราก็ ถึงว่าเราก็อยู่ได้ คือเราอาชีพเราอาชีพเสริมจากไร่จากนาเรา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คนแก่ก็ไปไหนไม่ได้แล้วเนาะ
ก็นั่งทำไม้กวาดอยู่บ้าน
<laughs> ค่ะ ดูแลลูกหลานอยู่บ้าน
อืม
เอาวันสองวันอย่างนี้เราก็ต้องจ้างเขาทำให้
อืม
แต่เดี๋ยวนี้มันก็เนาะ
ค่ะ
ยังทำนาไม่เสร็จก็ไม่มีเราก็ทำเอง
ค่ะ
แต่ถ้าเร่งเร่งก็ผัดเขาออกไปเหมือนกัน
ค่ะ
สองวันสามวันมาเอา ก็บอกเขา
อืม
ก็มาค่ะ อย่างพวกพัฒนาการ เขาก็มาดูงาน แล้วก็ไปฝึกสอนให้ศูนย์อาชีพเขา เราก็เราก็ไปกับเขา
อืม
ไปก็ส่วนใหญ่ก็จะไปบ้านกำนัน คือกำนันเขารับออเดอร์มาตรงนั้น
อืม
เขาก็มาเอาตัวแม่ไป เราก็ไปออกตรงนั้น
อืม
สอนกันอยู่ตรงนั้น
อืม
มาเป็นคณะทีละคันรถใหญ่ๆนั่น
อืมบ้างไหมคะ
ก็เวลานั่นแม่ก็อยากฝากอยู่ให้เขามาทำแบบนี้ ถ้าเขาไม่มีอะไรทำอย่าปล่อยให้ตัวว่างเปล่า ก็ให้มาทำไม้กวาดเสริม
อืม
เวลาว่างเราก็ได้เงินได้งานด้วย ความรู้ด้วย
อืม
ถ้าทำไม่เป็นก็มาหาแม่ก็ได้ แม่สอนให้
สอนนี่มี
ไม่คิดค่าสอน
อ๋อสอนฟรีใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ สอนให้ฟรีค่ะ ไม่คิดค่าสอน
วันหนึ่งรับรองออกไปมีงานทำเลย
ค่ะ คือทำเป็นแล้วก็มีอาชีพติดตัวเราเลยค่ะ
ค่ะ